It's my first night out with you.
สวัสดีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนนะครับนะทั้งสองห้องเลยนะครับ วันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในวันจันทร์นะครับ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับสัปดาห์ที่สองแล้วที่เราต้องเรียนออนไลน์แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับคุณนวลจะมาสอนเรื่องนะครับผลของความร้อนที่มีต่อการหดตัวและการขยายตัวของสารนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลของความร้อนที่มีต่อการหดตัวและการขยายตัวของสารนะครับ สารเมื่อได้รับความร้อนหรือคายความร้อน ปริมาตรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ หากได้รับความร้อนเกิดการขยายตัวก็จะมีปริมาตรเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อคายความร้อนเกิด การหดตัวก็จะมีปริมาณลดลงนะครับ ดังนั้นนะครับ ไปดูที่ภาพที่หน้า ห้าสิบเก้า นะครับนะนักเรียนเปิดไปหน้า ห้าสิบเก้า นะครับ ดูพร้อมกันนะครับว่า เมื่อเราเปิดฝาขวดนะครับเป็นขวดแก้วนะครับ เปิดฝาขวดไม่ได้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เมื่อนำฝาขวดที่ปิดแน่นนะครับ ไปแช่น้ำร้อนนะครับ จะเกิดการขยายตัวทำให้ฝาเปิดได้นะครับ ดังภาพนะครับนักเรียนก็ดูเลยครับ ภาพแรกเป็นฝาขวดนี่ ฝาขวดที่ปิดแน่นนะครับ ก่อนไปนำแช่ความร้อนนะครับ แล้วก็เอาฝาขวดนั้นไปแช่น้ำร้อนนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ลองเปิดดูนะครับนักเรียนก็อย่าใช้มือเปิดนะครับ ก็พยายามหาผ้านะครับ เนื่องจาก ขวดเพิ่งได้รับความร้อนจากน้ำร้อนมาเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียนแล้วมาดูคำถามครับคำถามข้อที่หนึ่งครับเพราะเหตุใดครับฝาขวดที่ปิดแน่นเปิดไม่ได้ เมื่อนำไปแช่ความร้อนแล้ว จึงสามารถเปิดฝาได้นะครับ เพราะเหตุใดนะครับ นักเรียนก็ลองไปดูนะครับ ตามที่ครูสายสไลด์ให้ไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ข้อสองนะครับถามว่าการได้รับความร้อนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาตรของสารอย่างไรนะครับ นักเรียนก็ไปดูว่าการได้รับความร้อนนั้นมี มีการเปลี่ยนแปลงต่อปริมาตรของสารอย่างไรนะครับ การได้รับความร้อนก็ทำให้สารหรือ อ มีการขยายตัวนะครับ ปริมาตรที่เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากคำถามนะครับในข้างล่างนะครับในช่องสีเขียวๆนะครับว่าอย่างไงนะครับเขาบอกว่าอากาศมีสถานะแก๊สนะครับ เมื่อได้รับความร้อนหรือคายความร้อน ปริมาตรแก๊สจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ หากได้รับความร้อนเกิดการขยายตัวจะมีปริมาตรเพิ่มขึ้น และเมื่อคายความร้อนเกิดการหดตัวก็จะมีปริมาตรลดลงนะครับ จากหลักการนี้นะครับสามารถนำไปอธิบายหลักการที่ใช้บอลลูนลอยในอากาศ หรือการลอยของโคมลอยนะครับ รู้จักโคมลอยกันอยู่แล้วนะครับ ในเทศกาลลอยกระทงนะครับ มาดูบอลลูนและโคมลอยนะครับ ในคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ บอลลูนและโคมลอยสามารถลอยอยู่ในอากาศได้เพราะเหตุใดนะครับ นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ยนะครับ เพราะอะไรความร้อนทำให้อากาศในโคมลอยทำไมครับ เกิดการขยายตัวนั่นเองนะครับ มีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศโดยรอบจึงทำให้อากาศที่อยู่ข้างในนะครับลอยขึ้นได้นะครับ ข้อสองครับบอลลูนหรือโคมลอยสามารถลอยอยู่ในระดับความสูงที่แตกต่างกันอย่างไร ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่ปริมาตรของความร้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็อยู่ปริมาตรของปริมาณของ บอลลูนหรือโคมลอยที่สามารถบรรจุนะครับแก๊สได้มากหรือน้อยนั่นเองนะครับข้อสามนะครับสารที่อยู่ในสถานะของเหลวและของแข็งเมื่อได้รับความร้อนแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับเมื่อได้รับความร้อนแล้วก็จะเกิดการ ขยายตัวออกเองนั่นเองนะครับอ่ะ วันนี้เอาง่ายๆเลยนะครับข้อเดียวนะครับอ่ะไม่ใช่ข้อเดียวหน้าเดียวนะครับนะวันนี้หน้าเดียวนะครับเพราะนั้นหวังว่าในชั้นม หนึ่งจะทำได้อย่างรวดเร็วนะครับครูเชื่อได้นะครับเราเจอกันใหม่นะครับวันพุธนะครับก็มาเรียนตามปกตินะครับเราเรียนออนไลน์กันแบบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
It's my first night out with you. Treat me right.